สวัสดีค่ะทุกคนที่รับสู่ Sasi earth channel ค่ะวันนี้ค่ะทุกคนก็อยู่กับเอิร์ธเองแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน map Doors but kawaii ค่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไปเริ่มเลย แบบยังคงน่ารักเหมือนเช่นเคย วิได้ไปแชท เล่นกระดิ่งสักนิด จะบอกว่านะคะ จุดประสงค์ของเราในวันนี้ก็คือ ตามหาไม้กางเขนรี อยากจะรู้ว่ามาปะเนี่ย ไม่น่ามามั้งโอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน แต่น่ารักดี น่ารักดี ปัญหาตอนนี้ก็คือ จะไม่ได้ยินเสียงในเกมนะคะ ทำให้ไม่สามารถทราบได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ อุ้ยเป็นโถงลงไปเหรอ โห เปิด เอาไหม เอาไหม ไม่มาใช่ไหม ไม่น่ามาเนาะ นานขนาดนี้คงไม่ดีเลยหรอกนะ อุ๊ย ได้ที่แปะแผลมาดีเลยดีเลย เผื่อเจ็บ เผื่อเจ็บ ไป ไม่มาใช่ไหม ไม่มานะ ระวังแบบสุดสุดสู้ ไป กุญแจ ปึ้มปื้มอ้าว ห้องนี้ไม่ต้องใช้กุญแจ งั้นก็ผ่านไปเลย โอ้โห ช่างจ้า อ่ะ ทีนี้คำถามคือตู้ไหนที่เรายังไม่ได้เก็บ ตู้นี้เหรอ อ๋อใช่ เล่นคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะคะ วันนี้น้องนัทเขาไม่มานะ ไม่ใช่ว่าไม่ว่าง แต่แค่ไม่มา โอ้ไม่มาเนาะ ไม่มาเนาะ อยากได้ของดี ไม่มานะ ปลอดภัย เพิ่งประตูที่10เอง ประตูนี้ไม่ใช้กุญแจ เดินผ่านไปเลยดีกว่า วิมืดตึบ ไม่ต้องใช้กุญแจงั้นเดินผ่านเลยแล้วกัน เฮ้ยเกือบ อย่างที่บอกว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะคะทุกคน ต้องสู้ชีวิตนิดนึง เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ หู ทั้งอายซ้อนกับรัดเลยเหรอ โหดร้ายมากนะ อุ้ยโหดร้ายอ่ะ ซ้อนกัน2ตัวเลยเหรอ โหดร้ายมาก โอ้โห โอ้โห ไม่ให้ได้พักไม่ให้ได้ผ่อน ต่อจากห้องมืด อาพูดเหรอ ไม่กล้าออกไปเลยทีเดียว ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้ my god กุญแจ โอ้ my god โหดร้าย น่ารักก็จริงแต่โหดร้ายมาก ต้องหากุญแจตรงนี้เป็นห้องมืด โอ้ อยู่ไหน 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 โอ้โห นี่ไงกุญแจ My god my god ห้องต่อไปอย่าได้เป็นห้องมืดอย่าได้มีอะไรทั้งสิ้น โอ้ โหดร้ายสุด ห้องมืดกี่ห้องติดอ่ะ โอ้ my god โอ้โหต้องเก็บกุญแจ ไม่ต้องคอยระแวงเนี่ย ต้องกลับเช็ค ได้แล้วไป โอ้ my god กี่ห้องติดแล้วห้องมืด สควีตลูกพอแล้วนะ เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยจริงๆทุกคนอันนี้ไม่ได้พักเลย โอ้ฉันเห็นตีโมตี้หรือสควีตมันชื่ออะไรนะสควีตปะ คือฉันควรรู้สึกยังไงเหรอที่เจอห้องมืดประมาณหลายห้องติด แล้วเจอแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย โอ้ ไปฉันไปสักทีได้ไหม เราอย่าได้พบอย่าได้เจอกันอีกเลยนะห้องมืด กี่ห้องติดอ่ะ เดี๋ยวฝากนับให้หน่อยนะ โอ้โห รู้เลยว่ายังไงก็เกิน5ห้อง ยังไงก็เกิน ช็อตฟิลถูกๆสุดๆเลยอะ หลายห้องติดขนาดนี้คนพี่ไม่ฆ่ากันเลยล่ะ โอ้ดีที่ไม่ใช่ห้องมืด สู้ชีวิตไม่ไหว เราจะตรงดิ่งแล้วนะทุกคนเราเสียเวลากับห้องมืดไปเยอะมาก อยากเจอห้องไม้กางเขนมากเลยทุกคนตามจุดประสงค์ของเราอะนะ ถึงมันจะเกิดยากแต่ดวงเราก็อยากจะให้เกิดขึ้นมา ไปต่อยาวๆ โอ้โอ้ โอ้โอ้ รัชใช่ไหม ใช่ โอ้ ช็อตฟิลอีกแล้ว อันนี้ต้องเช็คเลยเผื่อมีของดี โอ้ โอ้ย ทีโมตี้อุ๊ยอุ๊ยได้ lockpick อุ๊ยฉันต้องตกใจอะไรก่อนดีระหว่างทีโมตี้กับ lockpick อุ๊ยอุ๊ยดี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 มันดีมันดี แต่ว่าจะตายแล้วนะ โอ้ถึงด่านซีกแล้วเหรอ รีบวิ่งเลยไม่สนแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะนะ ถึงซีกจะน่ารักแค่ไหนแต่เราจะหยุดวิ่งไม่ได้นะ ประตูนี้ ตรงไปก่อน ต้องวิ่งต่อไหมอะหรือหยุดแค่นี้น่าจะหยุดแค่นี้นะ ปิดประตูใส่น้องซีกสุดน่ารัก โอเคไป ถึงขนาดนี้แล้วอะทุกคนแต่ว่ายังไม่เจอเลย ห้องไม้กางเขนจะได้ใช้ไหมอะ เฮ้ยอยากได้ห้องไม้กางเขนจริงๆนะ รู้ว่ามันออกยากแต่ก็อยากได้ เฮ้ยหลังๆมันดีนะไม่มีห้องมืดมาแล้วเนี่ยดีดี แต่ช่วงแรกแบบตึ๊บเลย นะ ห้อง49ละ อุ๊ย เฮ้ยแต่มันจะไม่เจอห้องไม้กางเขนเลยก็ไม่ได้นะ มันไม่ดีเลยนะ ไม่ใช่อันนี้มองไม่เห็นเลยอะ อันนี้ห้องเก่าทางเก่า ต้องตรงไปสินะ แสดงว่า ทางไหนอะ ถ้าไปเช็คผมว่าฉันคิดแน่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมันคือตัวอะไร โอ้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  โอ้เลือดเหลือแค่นี้ โอ้ ฉันควรรู้สึกยังไง คนออกไปดีไหมมันคือตัวอะไรอ่ะแจ็คเหรอ เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะ ง เพื่อนไขเลย อุ๊ย เพื่อนมันก๊อปปี้ร่างกันมาวางเลยนะเนี่ย เหมือนฝาแฝดเลยอะเพื่อน แค่ตัวเล็กกับตัวใหญ่แค่นั้นเอง แต่หน้าตรงนี้เราจะเก็บหาให้เอง ได้แล้วเหรอ วินัยได้แล้ว ไขเลยเพื่อน ไป อุ๊ย เพื่อน ตกใจ วิ่งเร็วไป รอ หวังพึ่งเพื่อนตรงนั้นแหละ เราอยากเจอห้องไม้กางเขนมากเลยเพื่อน เราพึ่งดวงนายได้ไหมดวงเราไม่มีอ่ะ ขวา กุญแจอีกแล้ว ได้กุญแจแล้วเหรอ ยัง ได้กุญแจแล้วตีสูยังใช่ไหม คาดว่าห้องนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีกุญแจนะคะ นี่ไง เพื่อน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  เพื่อนเรามีกุญแจ เพื่อนเราแฮปกุญแจ เพื่อนไอแฮปกุญแจ เพื่อนไอแฮปกุญแจ เพื่อนอีกคนอ่ะ อีกคนอ่ะ อีกคนมาเร็วมาเร็ว เราได้กุญแจแล้ว เราได้กุญแจแล้ว มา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 ไขเลยนะ ตามไปแบบติดๆทะลุเข้าห้องไปหากุญแจได้แล้ว เพื่อนเราได้กุญแจแล้ว เราไขเลยนะ นั่นแหละไปเลย ไม่ได้ใช้เนาะกุญแจตอนนี้ไม่ต้องหา เพิ่งถึงห้อง9ตามทันเนาะ ตรงเลยตรงเลยไม่มีกุญแจ ไม่ต้องใช้กุญแจ เช็คเลยเพื่อนได้กุญแจแล้ว เพื่อนเราได้กุญแจเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันจะกัดเรา เฮ้ยเพื่อนมีเทียน ต้องเข้าตู้เหรอ เพื่อน เพื่อนช่วยเราด้วย เราจะโดนตะควีดกินเอ๊ะ เพื่อนไม่ต้องการกุญแจ เพื่อนเอากุญแจมาไขเร็วก่อนจะตายกันหมด ช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ย หายแล้ว หายแล้ว ขอตัวนี้ขอตัวดีนะอย่ามาตัวนี้กันนะอันตราย เราเอาก่อนแล้วนะเพื่อน โอเคไปแล้วใช่ไหม เพื่อนรอเราหน่อยสิ เราขาสั้น ตามนายไม่ทัน โอ้ โอ้ โหดร้ายมากต้องใช้กุญแจอีกแล้ว ไม่อยากมีสควีตเลยได้ไหมถ้าแบบนี้ เจอแล้วเหรอ อุ๊ยเพื่อนเจอแล้วป่ะน่ะใช่ไหม มียัง อุ๊ยมี ไป กว่าเราจะตายกันหมดเพิ่งด่านที่ไม่ถึง20ป่ะ ไม่ถึง20เลย ไม่ต้องใช้เพื่อนทางนี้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  เพื่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เพื่อน โอ๊ย ปาละขอนะ เพื่อนเปิดไฟเหรอเพื่อนเปิดเทียนเหรอเพื่อนเปิดไฟแช็ก ไปแล้วเหรอ ไป วิพื้นสวยอะเพิ่งเห็นพื้นนะเนี่ย ไม่ค่อยได้สังเกตพื้นเลยพื้นสวยดี อุ้ยต้องการกุญแจอีกแล้ว ได้กุญแจแล้วเพื่อนเพื่อน ถ้ามันตะโกนได้เราคงตะโกน เพื่อนเราได้กุญแจเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปตามไอ้นั่นกลับมาก่อนไป เนี่ยมีกุญแจ เนี่ยเรามีกุญแจเนี่ยนาย ความหวังที่อยากจะเจอห้องไม้กางเขนอันเลือนลางของเราจะเป็นไปได้ไหมอาย อาย โอ้โหมันอยู่ฝั่งประตูด้วยนะอายเนี่ย ฮะ ประตูอยู่ฝั่งนู้นเหรอ เพื่อนอย่าเพิ่งทิ้งเรา เรากลัว เพื่อนนาย จะทิ้งพวกเรางี้ไม่ได้นะ เพื่อนอีกคนหายไปเลยเนี่ย หายไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหถ้าเพื่อนตายเราก็จะไม่แปลกใจแล้ว เพราะนายจะฆ่าเพื่อน ไปละ มันผ่านไปแล้ว แต่คำถามคือฉันต้องไปทางไหน ใช่ไหม นายไม่รอกันเลยนายไม่ตายนะ นายรอเราก่อนได้ไหม นายเอาเราออกไปที่ อุบาทมาก นาย เลยทิ้งเราไม่ได้ นายเราไม่ตาย ว้าวมี Glitch ด้วย อ๋อไม่มีใครบอกเราไม่รับรู้อะไรเลยอ่ะ เจอทั้ง Glitch เจอทั้งตัวประหลาดตัวนั้นไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ คือไม่รู้ด้วย Glitch ว้ามาปั๊บหาเพื่อนไม่เจอเรียบร้อยขีดเรียบร้อยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ขีดความหวังที่จะหาสิ่งที่เรียกว่า ห้อง ที่มีไม้กางเขน หายไปวืบเลยไม่เหลือเลย ขอจบคลิปไว้เท่านี้ดีกว่าทุกคนงั้นก็ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย